ใน tablet นะครับ การเล่นหลายแอปพร้อมกันนะครับ สามารถทำได้ดังนี้ครับ วิธีที่1นะครับ เราเปิดแอปที่เราต้องการเล่นก่อนนะครับ แตะ Recent App นะครับ แล้วก็กดไปที่ ตัวหัวแอปนะครับ เลือก การเปิดมุมมองแยกหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่2ที่เราจะ ใช้เป็นแอปคู่นะครับ รูปภาพนะฮะ เราสามารถสลับซ้ายขวา ได้นะครับ แล้ว สามารถบวกเพิ่มเก็บไว้ที่แผง Edge Screen นะครับ แตะ นะครับ สามารถเวลาใช้งานสามารถเลือก แอปตัวนี้เข้ามาใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาใช้วิธีนี้ทำต่อนะฮะยกตัวอย่างเวลาเราออกไปปุ๊บเราแตะตัวนี้ปุ๊บ เราก็สามารถเล่น 2 หน้าจอ ได้เลยนะครับ เราสามารถ เพิ่มแอปที่3นะครับในหน้าจอของตัว Galaxy Tab นะครับ เราสามารถเอา ฟังก์ชันที่3ลากออกไปนะครับ ลากออกไปจะเป็นเต็มจอแบบนี้ก็ได้ หรือจะเลื่อนมาเป็นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเลื่อนมุมด้านบน แบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ทำงานไปด้วย แล้วก็เปิด แอปพลิเคชันไปด้วย แล้วก็สามารถเขียนนะครับ เราดูวิดีโอไปด้วย แล้วก็สามารถ คัดลอกไฟล์นะครับ ดึงไฟล์จากตัวนี้มา แล้วก็สามารถนั่งทำงานไปด้วย เปิดวิดีโอไปด้วย ยังนะฮะ เราสามารถสร้างตัวไฟล์ตัว Pop up ได้อีกนะฮะ เรากดตัวอินเทอร์เน็ต หรือว่าตัวเข้ามาปุ๊บ ถ้าเราลากเข้ามามาแทนตัวนี้ก็ได้ มาแทนก็ได้ หรือว่าถ้าเราลากตั้งตรงกลาง ตัวนี้จะเป็นมุมมองแบบ Pop up ก็คือสามารถ ใช้ตัว Pop up ตัวนี้ หลายแอปพร้อมกันได้นะครับ เลือกแอป ตั้งเป็นมุมมอง Pop up เพิ่มนะครับ แล้วก็สามารถเก็บ ย่อไว้ที่หน้าจอนะครับ ย่อไว้ที่หน้าจอ จะเรียกมาใช้นะครับ เป็นมุมมอง Pop up เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็กดย่อไว้ นะครับ สามารถทำงาน ได้ 3 หน้าจอพร้อมกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถแตะตรงกลาง แล้วก็สลับ นะครับ ไปทางซ้ายทางขวา สลับ นะฮะ
ง่ายเลย ซึ่งวันนี้จะพามาดูสเปค
หรือว่าจะบวกเพิ่มเก็บไว้เป็น
ว่าจะ
ตัวแอป Edge ที่เราบันทึกไว้นะครับ แตะไว้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ด้านข้าง 3 ตัว นี่ก็คือวิธีการทำงาน2นะ3การใช้งานหลายแอปพร้อมกันใน Samsung Galaxy Tab นะครับ ส่วนตัว Pop Up ตัวนี้เราเลือกเข้ามาก็สามารถ ปรับ ความโปร่งใสนะฮะ ได้เหมือนกันนะครับ กดย่อ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำจากตัวนี้ก็สามารถเลือกจากตัวนี้มาตั้ง เอามาวางก๊อปวางได้นะครับ มุมมอง Pop Up ก็สามารถใช้งานผ่านตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราแตะ แล้วก็ตั้งมุมมอง Pop Up นะครับ แล้วก็เก็บไว้ นะครับ นี่ก็คือการเล่นหลาย ๆ แอปพร้อมกัน เพื่อที่จะให้การใช้งานของเราสะดวกใน Samsung Galaxy Tab นะครับ